Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง SNOOKZAPAJINGKO กับนุกอีกเช่นเคยค่ะ เย้ ก็วันนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยที่นุกจะมาทำ how to นะคะใน playlist นะคะ Let to make up with us นะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ต้องเข้ากับเทศกาลนิดนึง เพราะว่าตอนนี้นะคะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ Festival ประจำประเทศไทยของปี 2024 เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ ถ้าใครที่ได้ดูคลิป Unbox กันไปแล้วก็คงจะเห็นแล้วว่านุกเนี่ยมีการไปซื้อเครื่องสำอางจากในร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะคะ เพื่อที่จะมา create ลุคสงกรานต์ประจำปี 2024 ให้เพื่อนๆเนี่ยมีไอเดียในการแต่งหน้าสวยๆนะคะ ในสงกรานต์นี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าลุคนี้นุก create ยังไง รับรองว่าแต่งตามได้ไม่ยากแน่นอนค่ะ มาจับพี่จ๋ามาที่หน้าสดกันเลย ทุกคนคงเห็นปกกันแล้ววันนี้นะคะ นุกตั้งใจมากๆที่จะมาแต่งหน้านะคะลุคสงกรานต์ปี 2024 นะคะ ด้วยเครื่องสำอางที่ซื้อมาจากร้าน 7-Eleven เนอะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตั้งแต่บำรุงเลย ซึ่งเป็นครีมซองที่เวลาหนูกลับบ้านต่างจังหวัดหนูก็จะใช้ตลอดนะคะ มาเริ่มกันที่อันแรกเป็นจื้อดึง อันนี้นะคะคือ Mercy Skin Care หรือว่า Mercy Vitamin C Anti Acne Extra Bright Serum นะคะ เราก็ต้องมาบำรุงผิวกันก่อนที่จะแต่งหน้า แล้วเจ้าครีมตัวนี้นะ เวลานุกลืมนะคะ เอาสกินแคร์กลับบ้านก็จะเข้าเซเว่นไปซื้อน้องตลอดเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ ที่แบบมีวิตามินซีช่วยดูแลผิวที่เป็นสิว ซึ่งเหมาะกับปัญหาผิวหน้าของนุกมากเลยก็คือผิวเป็นสิว และอีกอย่างก็คือน้ำที่บ้านที่ต่างจังหวัดหนูกับน้ำที่กรุงเทพก็คือไม่เหมือนกันนะทุกคน คือน้ำบ้านหนูก็ยังเป็นน้ำบาดาลอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อน ก็จะบำรุงหน้าด้วยเจ้าเมอร์ซี่ซองอันนี้เลยนะคะ สามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคาซองละ 59 บาทนะ นี่ครีมมันก็จะเป็นน้ำไหลโจกแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ทาไปเลยให้ทั่วใบหน้านะคะ มันก็จะต้องไม่ต้องกลัวเหนียว เพราะว่าน้องเป็นเซรั่มที่เนื้อบางเบามากทุกคน แล้วก็คือใช้แล้วไม่แพ้ด้วยนะคะ แถมมีตัวช่วยในเรื่องของสิวบางทีอะน้ำอะมันก็แบบต่างกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วยิ่งแบบว่าไปเล่นสงกรานต์เราก็ไม่รู้ว่าแบบไปเล่นแล้วจุดตรงนั้นน้ำจะเป็นอะไรยังไง เพราะฉะนั้นก็คือ นั่นแหละค่ะทาสกินแคร์ป้องกันไว้ก่อน แบบสิวเห่อหน้าแหกอะไรก็จะได้แบบเบาบางลงไปจักจิตก็ยังดีนะ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในหน้าร้อนแบบนี้นะคะ และเทศกาลสงกรานต์ที่จะต้องเจอแดดอย่างหนักหน่วงแบบนี้นะคะ ก็คือครีมกันแดดค่ะ ซึ่งตอนนี้นะใน 7-Eleven นะคะ มีหลายแบรนด์ด้วยกันเลยที่ผลิตกันแดดแบบซองหาซื้อง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆนะคะ แต่ในวันนี้นะคะนุกเลือกใช้เป็นนี่เลยค่ะ Biore UV Aqua Rich Water Gel SPF 50 PA 4บวกที่เลือกสิ่งนี้นะคะ เพราะว่า 1 ราคานี้ดีมากๆเลยนะ ก็แค่แบบ 49-59 บาทเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ ตัวเนี้ยนุกเคยใช้และชอบด้วยนะที่เป็นไซส์เต็มเนาะ แต่บางทีไปต่างจังหวัดก็ไม่อยากพกเยอะหรือบางทีลืมก็คือเข้าเซเว่นแล้วก็ลองดูเป็นเจ้าตัวนี้ได้เลย แล้วก็เป็นค่า SPF ที่เหมาะกับแดดประเทศไทยบ้านเรามากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดใช้พร้อมเพื่อนๆเลยนะคะ 1 ซองจะมีปริมาณ 7 มิลลิลิตร ก็กำลังดีเบาๆ พกไปเติมได้นะคะ แล้วก็สามารถทาได้ทั้งหน้าและตัว เดี๋ยวจะบีบให้ดูว่าเนื้อน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน ก็คือทาไปเลยให้ทั่วหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ และรองพื้นกันน้ำลูกรักที่นุกเลือกใช้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือจื้อดึงรองพื้นของศรีจันทร์ค่ะ ตัวนี้เป็น Super Coverage All Well Matte Foundation SPF 50 PA 4บวกซึ่งเบอร์ที่นุกเลือกมาจะเป็นเบอร์ 120 ซึ่งนุกไม่แน่ใจว่าในเซเว่นแต่ละสาขาเนี่ยมีสีต่างกันไหม แต่ว่าสีสาขาที่นุกไปเลือกมาเป็นเบอร์ 120 นะคะ เป็นสีที่พอดีกับสีผิวนุกเป๊ะเลย ซึ่งจริงๆอ่ะนุกเคยใช้ที่เป็น full size ของเขาและชอบมากๆ และไว้ใจการติดทนนะคะ และพอศรีจันทร์เขาผลิตแบบซองในเซเว่นก็คือ Songkran นี้ก็เลือกน้องเขาเลย เพราะว่าน้องเขาปกปิดติดทนดีงามมากๆนะคะอ่ะเราก็จะมาเปิดใช้เลยนะ 1 ซองราคา 59 บาท ปริมาณที่เขาให้มาก็คือ 6 ml นะคะ นี่เลยจ้า ว้าย แต่จริงๆมีหลายอันมาก แต่ก็คือไว้ใจเชื่อใจในน้องศรีจันทร์นะจ๊ะ ก็เลยเลือกน้องเขามาเลย นี่ สีน้องจะแบบเป็นออกโทนแบบ undertone เหลืองเหมาะกับสาวไทยอย่างเรามากๆ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้ดูหนึ่งข้างแล้วก็เปรียบเทียบกับข้างที่ไม่ทานะว่าน้องอะ coverage ดีแค่ไหนและอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราจะไม่มีการใช้คอนซีลเลอร์ใดๆเลยนะทุกคนจะใช้เจ้าศรีจันทร์ตัวนี้ในการบิวถ้าต้องการปกปิดเพิ่มวันนี้ขอใช้เป็นฟองน้ำที่มีอยู่แล้วนะคะก็คือของ Super Shade นะใครมีฟองน้ำอะไรก็คือใช้สิ่งนั้นอะเกลี่ยได้เลยทุกคนดู ที่สุดของ coverage ที่สุดของการปกปิดคืองานปิดปกปิดงานผิวนานคุมมันกันน้ำกันเหงื่อก็คือยกให้ศรีจันทร์เลยหรือเปล่าเพราะว่าอะไร เกินเรื่องเขาเด่นเรื่องนี้จริงนะคะ ดู นี่ ทุกคน คือแบบแทบไม่ต้องบิวเพิ่มแล้วไหม <laughs> คือแบบว่า แม่หนูงงมากนะ คือเสกผิวใหม่นี่คือด้านที่ยังไม่ได้ทากับด้านที่ทาแล้ว คอนซีลเลอร์คือไม่จำเป็นจ้ะ59 บาทเกินเรื่องมาก แพนด้าที่ตาก็คือหายวึบไปเลยแต่มันจะอมเหลืองนิดนึงนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวบิวเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน รอยที่เห็นชัดๆ2 layer ไม่ต้องพูดบรรยายให้ภาพมันบอกเอาอะ เดี๋ยวขอทาอีกด้านหนึ่งนะคะมันเป๊ะเกินนะพี่จ๋าหนูไม่ไหวหรอก ของจริงมากทุกคนดูความกลีบของผิวคือแบบ มันเลิศเกินนะแม่ใครสนใจอยากได้รองพื้นติดทนเล่น Songkran กับต่างจังหวัดไม่ต้องพกหนักๆเข้าเซเว่นและซื้อศรีจันทร์เอนชานเทสซองแดง ปึ๊บเกินมันปึ้งเลยอะ บอกเลยว่าปึ้งเกินแบบลืมบำรุงริมฝีปากอย่าลืมทากันด้วยนะจ๊ะสิ่งยังไม่แน่ใจว่าเข้าเซเว่นหรือยังแต่สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าและ drugstore ทั่วไปลิปมันพี่นัทนิสามณีลิปอิดทุกคนที่ต้องเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าเจ้าลิปมันตัวนี้เป็น Everyday Sun Balm SPF 15 PA 2บวกคือมันมีสารป้องกัน SPF มาในลิปมันทุกคนแล้วตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆแล้วนี่เป็นแท่งที่2เพราะแท่งแรกงัดฝั่งแล้วก็คือใช้หมดใช้แล้วจนหมดลิปมันแล้วลิปมันในกุเยอะมากคือต้องชอบขนาดไหนแล้วก็ติด Favorite ประจำปีด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป Skincare Favorite ประจำปี 2023 ไปดูได้ตัวเนี้ยคือชอบมากๆไม่ต้องพูดมากก็คือทาแล้วคือกลิ่นหอมองุ่นเขียวมากสดชื่นสุดๆทากันเลย ช่างๆคือแบบแล้วที่สำคัญนะมันไม่เหนียวเหนอะหนะปากอะทุกคนค่ะ มันการเตรียมริมฝีปากได้ดีมากๆในทุกวันคือแบบมันเลิศเกินพี่จ๋า ต่อไปเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะจ๊ะซึ่งวันนี้เลือกใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Merrezca ค่ะซึ่งเนี่ยเป็นการใช้ครั้งแรกของนุกเลยนุกไม่เคยใช้แต่ว่า Merrezca เขามีอะไรน่าสนใจเยอะมากนุกก็เลยเลือกจริงๆอย่างมีคอสลุกได้ในเซเว่นแต่ทุกคนอาจจะแบบเบื่อเพราะสิ่งนั้นคือติด favorite หนูตลอดหนูก็เลยอยากจะลองแบบแบรนด์อื่นๆบ้างจะได้แบบดีไม่ดีจะได้มาบอกต่อชาวปาจิงโกะเผื่อใครสนใจจะได้ไปตามๆนะคะเบอร์ที่หนูซื้อมาจากเซเว่นจะเป็นเบอร์ 01 Deep Brown ซึ่งเป็นสีน้ำตาลเข้มที่มันเข้ากับสีผมของหนูเนาะ รุ่นนี้จะเป็น Merrezca Slimline Eyebrow Pencil นะคะคือหัวเล็กมาก 1.5 mm เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเยเล Merrezca มันจะเลิศจะปัวหรือเปล่านะเธอแกะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะด้านหนึ่งจะเป็นตัว spoolie ที่ปัดคิ้วแบบนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นดินสอซึ่งเดี๋ยวเราจะลองอุ๊ย หัวเล็กอยู่นะโอเคเดี๋ยวหนูจะใช้ด้านที่เป็น spoolie ในการปัดทรงคิ้วนิดนึงนะคะแล้วก็เอาพวกเศษรองพื้นที่มันแบบว่าติดติดคิ้วออกไป เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนคิ้วนะทุกคน เกินเรื่องมากคุณแม่อะมาเราจะมาใช้ด้านนี้นะคะแบบหัวเล็กมาก ก็จะเขียนตามทรงคิ้วไปเลยที่เรากันเอาไว้เมื่อเนิ่นนานแล้ว คือจะบอกเลยว่านี่เป็นการเปิดใช้ครั้งแรกของทุกคนในคลิปแต่งหน้าสงกรานต์คือ first impression คือชอบเลยดินสอเขียนคิ้วของ Merrezca 1คือเนื้อลื่นมากทุกคนแบบ เขียนง่ายมากแล้วไม่แข็งเลยหัวเล็กแบบไม่แข็งอะเนี่ย แล้วแบบมันทำให้เวลาเราสะกิดอะมันไม่เจ็บคิ้วทุกคนแล้วแบบ สีแน่นสีชัดแล้วเป็นน้ำตาลธรรมชาติน้ำตาลเข้มที่ไม่ติดแดงติดส้มและพอดีกับสีผมแล้วเป๊ะเวอร์ ปังพี่จ๋าเดี๋ยวไปเขียนอีกข้างหนึ่งกันจ้า โอเคหนูก็ไปเขียนคิ้วมาทั้งสองข้างแล้วคือชอบเลยยาย Merrezca เดี๋ยวเรามาพิสูจน์การกันน้ำเขากันหลังแต่งหน้าเสร็จต้องพิสูจน์ค่ะสงกรานต์ต้องออกไปใช้หน้าจริงเนาะอีกอย่างหนึ่งที่จะก่อนเปลี่ยนไป item ต่อไปที่จะต้องบอกว่าชอบเลยคือตัว spoolie ทุกคน spoolie คือออกแบบมาแล้วอะแล้วก็มาออกแบบมาแล้วแบบปัดได้พอดีมากเกลี่ยได้แบบ จึงเกินอันนี้ดีมากราคา159 169ไม่แน่ใจเน็ตเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆไว้ใน description box เหมือนเดิมอันนี้ดีมากใครที่ไม่มีที่เขียนคิ้วหรือกลับบ้านแล้วลืมเข้าเซเว่น Merrezca เลยค่ะ recommend สุดๆและแน่นอนว่างานสีสันสงกรานต์แบบนี้งานฝุ่นมันคงไม่กันนะเพราะฉะนั้นตาแก้มปากวันนี้จะใช้ตัวเดียวไปเลยซึ่งปากอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าตากับแก้มจะใช้สิ่งนี้เลยนั่นก็คือจื้อดึง ลิปสติกของ Merrezca อีกเช่นกันนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว Merrezca Water Blurring Lip Tint 02 สี Peach เป็นสีที่แบบ สวยมากดูเข้ากับซัมเมอร์สงกรานต์สีสันจูดจีสุดๆนะคะเรามาแกะพร้อมกันนะอันนี้ราคา59 บาทนะคะเขาให้มา 2 ml นะ เป็น tint แบบนี้ทุกคน สีสวยเลยนะเนี่ยดูสิ ไม่มีกลิ่นนะแต่ว่าน้องค่อนข้างแห้งเร็วเลยนะจากการ test ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบปาดและไปอย่างไวอะจุ่มเพิ่มนิดนึงแล้วก็ไปอย่างไวเลยทุกคน ไปจ้า ใช้นิ้วเกลี่ยกันเลยทีเดียว แต่ว่าแบบมันจะไม่ได้ปึ้งอะไรขนาดนั้นนะแต่ด้วยความเป็นตีนอะ ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่อง ไม่ติดแบบว่า โดนน้ำแล้วไหลอะ พอได้แก้มแบบนี้นะคะ เราจะลงแป้ง ใครจะลงก็ลง ใครไม่ลงก็ได้ แต่แป้งเนี้ยเป็น all time favorite ของนุกที่แนะนำเลย รวมถึงแบบไม่ใช่ Songkran เป็น everyday ใครมองหาแป้งฝุ่นถูกและดีนะคะ ในเซเว่นเขามีขายแล้ว แป้งสะสี all day fix set ผิวเป๊ะเวอร์เป๊ะจริงใช้ทุกวันเลยจนไม่สามารถเอามาในคลิป favorite ประจำเดือนได้ค่ะ เพราะว่าน้องติด off year แล้วนะ แต่ mid year น่าจะติดอีก เพราะว่าเวลาไปทำงานใช้ตลอด แบบนี้เลยค่ะ แม่ มันหอมแล้วมันก็ดีมากอะ หน้าเนียนเลยทุกคน ดูสิ เกินเรื่องมาก หน้าเนียนเวอร์ ใครยังไม่มีไปตาม 39 บาทดีจริง งานดั้งก็ต้องมานะจ๊ะ แต่อ้าวทำยังไงดีพี่จ๋า ดินสอเขียนคิ้วช่วยคุณได้นะคะ มาจ้ะ ดูซิว่าน้องจะช่วยเป็น contour แบบครีมให้ได้ไหม ลากไปเลยพี่จ๋า แบบนี้ค่ะ จึ้ง จึ้ง พับอันเดิม มาละงานดัง นี่ ปัดมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่าลูกรักของหนูอีกเช่นกันนะคะ ถ้าใครดู Favorite ประจำเดือนมีนาคมก็คือน้องก็ติดด้วยเหมือนกันแต่เป็นแบบ full size นะคะ แต่ว่าเนื่องจากคลิปนี้ตั้งใจซื้อเครื่องสำอางในเซเว่นก็เลยตามน้องแบบซองมาโดยเฉพาะเลยสำหรับมาสคาร่า Sis to Sis นะคะ อันนี้เป็นของถูกและดีที่ควรมีติดบ้านเลยนะ อันนี้เป็น Sis to Sis นะคะ Volumizing Mascara เบอร์ 01 และที่สำคัญตัวนี้เป็น waterproof ด้วยทุกคน เพราะฉะนั้น Songkran นี้ไม่ต้องกลัวแพนด้าเลยจ้ะ มา เราจะปัดไปพร้อมกัน อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคน นี่ เป็นแบบนี้เราก็จะปัด ว้าย จะเลอะเลย ฉันทำอะไรของฉันเนี่ย แล้วก็ปัดขนคิ้วด้วยนิดนึง ไม่นิดอะก็ปัดเลยขนคิ้ว อ่ะไวมากต่อไปงานปากค่ะ เราจะลงพื้นด้วย tint อันเดิมของ Merrezca เบอร์ 02 สีพีชลงไปเป็นพื้นปากก่อนเนาะ ส่วนการอันเนี้ยต้อง tint เท่านั้นนะทุกคน เพราะว่า เวลาไปเล่นน้ำหรือว่า กินอะไรแล้วหลุดอย่างน้อยก็คือยังมีสี stain อยู่ที่ปากนะคะ tint อะเนี่ยทาไปเลย สามารถพกไปเติมระหว่างเล่นน้ำได้ซองเล็กๆเก๋ๆเหน็บไว้แล้วแบบ เล็กด้วยออก นี่ โคตรธรรมชาติเลย ก็คือถ้าใครอยากแค่นี้ก็ได้แต่ไม่ใช่สำหรับฉันจ้ะ ต่อไปก็จะทับด้วยนี่เลยค่ะ เป็น So Shine Me Glossy Lassi Lint ของแบรนด์ Nami Makeup แบรนด์เครื่องสำอางแบบซองที่อยู่คู่กับเซเว่นไทยมาช้านานนะคะ ขนาดนั้นเลย เบอร์ที่นุกเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นเบอร์ 501 Cherry มีสีแบบน่ารักมาก มีความ glossy glossy แล้วก็มีความเป็น tint stain นะคะ ที่กะ เกินเรื่อง บอกเลยเกินเรื่องมาก แล้วคือกลิ่นหอมแบบ หอมมากดูดิ ทาแรกๆน้องก็จะแบบมีความแบบ glossy เดี๋ยวจะลองเมมให้ดูนะทิชชู่เนี่ย พอความ glossy มันหายไปมันก็จะมีสีติดอยู่ที่ปาก เนี่ย เห็นปะ ก็คือ ติดทนนะดู ถูก็ยังคือ ไม่มีอะไรเลือน แต่ช่วงแรกขอวาวก่อนนิดนึงเนาะ เติมแบบจิตเดียวเติมเพื่อคอมอจิตจิตอ่ะนี่ สวยมาก ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปทำผมแล้วมาดู finish look กันค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือ finish look <laughs> ผ่านก็ว่า อันนี้ก็คือ finish look นะคะ ลุค Songkran 2024 ค่ะ ก็ใช้เครื่องสำอางที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ เผื่อใครกลับบ้านไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้ว อยากได้เครื่องสำอางติดทนนะคะสำหรับเมคอัพลุคสงกรานต์นี้ก็จะได้ไอเดียกันไปเนาะแต่คลิปนี้อ่ะ จะมาพูดแต่งหน้าให้ดูเฉยๆมันก็กระไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าลุคเนี้ยกันน้ำจริงหรือเปล่า เพื่อที่จะเหมาะกับการออกไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะไปเราไปทดสอบกันเลยค่ะ ก่อนเข้าไปห้องน้ำเป็นยังไงออกมาคือแบบมึงเล่นน้ำแล้วจริงวะนะ มีหลุดนิดนึงนะขนตาไม่หลุดนิดนึงนะคะนิดนึงนิดนึงจริงๆเฮ้ยคิดออก คือไม่แพนด้าเลยแล้วคือแบบรองพื้นแก รองพื้นติดทนคิ้วนี่คือแบบเยเมอร์เลสก็คือแบบ แม่ดู เกินเรื่องมากเพราะฉะนั้นสงกรานต์นี้น้ำไม่ต้องกลัวหรอกค่ะสาดน้ำมาเลยสาดใจมาก็ได้นะคะ โอเคค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปวิดีโอนี้จะได้มีไอเดียในการไปแต่งหน้าเล่นน้ำสงกรานต์นะคะส่วนใครที่แบบไม่ได้เล่นน้ำก็สามารถแต่งหน้าลุคนี้ได้นะคะเพราะว่า น้องกันน้ำได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องกันเหงื่อเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ความหน้ามันด้วยอุณหภูมิแบบว่าบ้านเรานะคะเอาอยู่แน่นอนและที่สำคัญเป็นเครื่องสำอางราคาถูกที่สามารถหาซื้อได้ใน 7-Eleven นะคะโอเคค่ะและสำหรับใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่และยังไม่ได้กดติดตามช่อง SNOOKZAPAJINGKO นะคะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆนะเวลาที่นุกลงคลิปจะได้ไม่พลาดกันนะคะแล้วก็วันนี้นะคะลาไปแล้วค่ะแล้วพบกับนุกได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันปีใหม่ไทยแบบนี้นุกก็เลยอยากจะขอโอกาสพื้นที่ตรงนี้นะคะในการอวยพรนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ให้กับชาวปาจิงโกะทุกคนเลยนะคะอันดับแรกนะคะนุกต้องขอขอบคุณทุกคนเลยสำหรับการติดตามแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ที่เป็นกำลังใจให้กันเลยนะคะถึงแม้คนที่จะเป็น ผู้ติดตามของนุกอาจจะไม่ได้เยอะมากๆเมื่อเทียบกับช่องอื่นๆแต่ก็ขอบคุณทั้งหมดทุกท่านที่ยังตามมาอยู่นะคะที่ยังมีแรงกำลังใจในการทำคอนเทนต์หรือคลิปนะคะก็เพราะว่าทุกคนเลยจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามานะคะนุกอ่านแล้วก็ตอบเองทุกๆคอมเมนต์เลยนะโอเคแล้วสำหรับเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะดื่มไม่ขับแล้วก็ต้องระวังตัวเองกันนิดนึงนะคะและที่สำคัญเลยอย่าลืมดูแลสุขภาพนะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะแบบ ยังไงอะปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะถึงจะเป็นเทศกาลหยุดยาวแต่ก็ต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็เทศกาลสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขใครกลับบ้านนะคะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะและเราก็จะเติบโตไปกับทุกๆท่านชาวปาจิงโกะและนุกสัญญาว่าจะมามอบคอนเทนต์แล้วก็คลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งมากๆจริงๆเลยค่ะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกคน